คือหลังจากจบงานกาลิน่าเวิลด์ใช่ปะของในเกมมันดันเข้ามาเว้ยดูดิชุดอะไรเนี่ยชุดกระต่ายอันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายทำไมมันดูแบบ มันดูแมนมากเลยอะทุกคน มันดูแมนมากๆอ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดูกิจกรรมนี้ละกันว่ามันเขาเอามาขายแบบไหนอย่างนี้ละกันนะคะเขามาขายแบบไหนทุกคน ขอดูหน่อยได้ไหม อุ๊ย เป็นตู้แบบนี้ตู้แบบนี้อีกละ ตู้แบบนี้ที่ไร ตู้แบบนี้ที่ไรเหมาทุกที่ เหมาทุกที่อันนี้เติมครบ99เพชรนะคะก็จะได้เนาะหน้ากากอันนี้นะคะถึงวันที่5เมษายนก็คือวันนี้นี่หว่า โอ้เติมยังวะเติมแล้วมั้งเหมือนจะเติมแล้วแหละวันก่อนอะวันก่อนเข้ามารีบเติมก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวลืมแล้วก็มีกิจกรรมท่องฝันซัมเมอร์นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นชุดเซตอธิวราของพี่ตูนนะเมื่อวานพี่ตูนเขาเปิดคอนเสิร์ตไงทุกคนกิจกรรมนี้นะคะเดี๋ยวขอไปดูของก่อนว่ามีของอะไรที่เราต้องซื้อหรือเปล่า อันนี้มีแล้ว ไอ้คาตานะนี้ก็มีแล้ว skin ปืนไม่ได้สำคัญมากเพราะว่าเป็น skin ปืนที่ไม่น่าจะใช้แล้วอันนี้ FFCS Rocket มีหรือยังวะอันนี้น่าจะมีแล้วละมั้งหน้าตามันคุ้นๆมากเลยทุกคนแล้วก็มันเป็นสุ่มเพชรโอเคกิจกรรมนี้ไม่เล่นเพราะว่าของมีแล้วนะคะประหยัดเพชรดีกว่าไปสุ่มอีกกิจกรรมหนึ่งดีกว่า แล้วก็สมบัติวันอีสเตอร์ชุดกระต่ายอันนี้นะคะจัดสุ่มไปแล้วนะทุกคนจัดอะไปกดแบบธรรมดาอยากลองเสี่ยงดวงกับชาวบ้านเขาบ้างนะคะก็เลยเมากระดานไปตาม step ของเราเลย ทุกคนสุ่ม skin ปืนเนินๆสุ่ม skin ปืน M14 อันนี้หรือยังคะ skin ปืนเอาไว้ก่อนละกันวันนี้ไม่อยากเล่น M14 วันนี้อยากเล่น snipe เดี๋ยวอยากเล่น M14 เมื่อไหร่จะมาสุ่มละกันเนาะเดี๋ยวไปดูกิจกรรมอันนี้ดีกว่าเฮ้ กิจกรรมอันนี้เล่นได้ถึง เมื่อไหร่นะ อันนี้ไม่ใช่หน้าบอกนะว่าเล่นได้ถึงเมื่อไหร่ช่างมันละกันเข้าเกมมาเดี๋ยวเราก็เห็นน้องมันเล่นได้ถึงเมื่อไหร่เหมือนจะประมาณวันที่11มั้งคะ มา ทุกคน กิจกรรมนี้ชุดที่เข้ามามันเป็นชุดผู้หญิงนะรอบก่อนชุดกระต่ายผู้ชายมาแล้วรอบนี้เป็นชุดกระต่ายผู้หญิงจะเพิ่งสังเกตว่าช่วงเมษาเขาชอบเอาชุดกระต่ายมาขายนี่รอบนี้เป็นกระต่ายแบบนี้นะคะจัดว่าน่ารักนะดูรองเท้าสิทุกคน รองเท้าแบบเป็นรองเท้าน่ารักน่ารักอันนี้คืออ๋อทุกคนจะไม่เห็นใช่ไหมเพราะว่าหน้ากล้องจัดบังไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวใส่สุ่มได้แล้วเดี๋ยวใส่ให้ดูแล้วก็มี skin เจ้าตัว เดรกินะคะตัวนี้สีม่วงกล่องอันนี้ไม่สำคัญเพราะว่าจริงๆเนี่ยกล่องอันนี้เนี่ยถ้าเราตายแล้วเรากลายเป็นกล่องอันนี้เองจะไม่ว่าอะไรเลยแต่ว่าเรานะคะตายแล้วเป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้ที่คนที่ยิงเราตาย เขาใส่ skin มา ส่วนเราที่ใส่ skin อันนี้อ้าวศพที่เรายิงแหม โลงน่ารักใช่นะคือแบบโลงอย่างน่ารักเลยแล้วคือแบบแล้วโลงนี่กูได้ล่ะ
ใหม่กระดานพื้น
กล่องเขียวธรรมดาเงี้ย น้องเอริมูขอบคุณ500ดาวค่ะจะเหมากระ ดานเลยเหรอพี่ยังพี่แมวอยากเหมากระดานอะขอบคุณนะขอบคุณนะคะน้องเอรี่ขอบคุณค่ะขอบคุณ45ดาวน้องคุณหญิงออยนะคะขอบคุณ10ดาวน้องวิภาดาด้วยนะคะแล้วก็ มากระเป๋าอันนี้หน้าตามันก็คล้ายๆถ้ามันทำให้จัดนึกถึงแอนิเมะอยู่เรื่องหนึ่งอะทุกคนที่มันเป็นแบบตุ๊กตากระต่ายอันนี้แต่มันเป็นสีออกแนวแดงดำแต่นึกไม่ออกว่าเรื่องอะไรจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่ว่าเคยเห็นในแอนิเมะอยู่มันคล้ายๆเฉยๆนะคล้ายๆคล้ายๆโอเคเดี๋ยวจะสุ่มกิจกรรมนี้โดยที่จะเอาของที่ไม่อยากได้ออกของที่ไม่อยากได้คืออีดี้ค่ะ แว่นเจปูลูกบวชจำได้ไหมรอบก่อนที่สุ่มตู้ diamond อันเนี้ยสุ่มอันเนี้ยแว่นอีเจปูมาเยอะมากเจปูนี่ลูกไม่รู้มีกี่คนนะบวชแล้วบวชอีกบวชแล้วบวชอีกเขาแบบได้เยอะได้แว่นมาแบบหลายรอบมากรอบนี้เอาเจปูกลับไปวันนี้เราจะไม่คุยกับเจปูนะเสร็จแล้วเราก็จะเลือกของที่เราไม่อยากได้เนี่ยคืออันนี้อะ ชิ้นส่วนตัวละครแล้วกันเนาะโอเคกดยืนยันแป๊บหนึ่งนะคะกดยืนยัน มา มีสูตรไหมใครสุ่มแล้วบ้างต้องถามก่อนว่าใครสุ่มแล้วบ้างเฮ้ย นะคะเดี๋ยวกดไปก่อน ตึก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 นั่นไงชัดเจนค่ะบอกแล้วว่าอย่าไปหวังอะไรกับมันนะคะขนาดเปิดได้อันนี้ก็แค่3วันเอง ทำไมไม่มีเสียง อย่างแรกที่เราได้ไปเลยคือ skin SVD 3 วัน ไม่เป็นไรอันนั้นเราไม่ใช้เราไม่นับ เรา9เพชรเราจะไม่หวังอะไรอยู่แล้วแต่หลังจากนี้ค่ะ29เพชรทุกคนวันนี้เนี่ยจะมีดอกไม้นะคะวางอยู่ข้างๆด้วยซึ่งดอก2อันเนี่ยจะไม่รู้เป็นดอกอะไรแต่มันเป็นดอกไม้พลาสติกนะดอกไม้พลาสติกซึ่ง แจกันจัดเนี่ยก็เป็นแจกันแบบใสเห็นไหมแจกันแบบใสนะคะมาแต่โครงไม่มีแก้วไม่มีอะไรเลยวันนี้จัดก็เลยจะแบบว่าลอง คนเคยเห็นไหม โอ๊ยเอาออกยังไงวะเนี่ย อ่ะมาละ ทุกคนเคยไหม เวลาเราอยากได้อะไรเวลาเราขอพรอะไรเราก็มักจะขอให้เขาแบบว่า <laughs> แบบนี้แบบนี้นะแบบนี้นะเอาละนะทุกคน ขอเลยนะคะขอเลย ขอเลยนะคะไหว้ละขอละ เอ้า ไม่น่ารอดดูจากทรงละมาส่ง ถือแค่ดอกเดียวพอสีขาวอาจจะไม่ค่อยถูกโฉลก เฮ้ยไม่เอาอ่ะ อันนี้ไม่ได้อยากได้ลม ทุกคนคะรอบนี้99เพชร99เพชรเราไม่เอาอะไรหรอกเฮ้ย ยาดม เมื่อก่อนเราชอบมากเลยนะ สเต็ปยาดมดมและดวงดี ยา ดมชื่อก็บอกแล้วว่าอย่าดมจะดมทำไมเนี่ยยาดมเขาเรียกยาดมค่ะไม่ใช่ยาดม ยาดม สูตรสัก9ปืด อุ้ย99 9บวก9เป็น18ไม่เอา9ปืดก็พอ โอ้ยเย็นจมูก เย็นรูจมูกจริงๆ เอามาทุกคนมาค่ะ99เพชรตัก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  เอ้า อีกล่องนี้จะก็มีแล้วนี่หว่า ไอ้กล่องนี้มันเคยมีมาแล้ว199เพชรถ้าได้กระเป๋าได้ชุดได้เดกิคือมันยังคือไงคือมันยังแบบเอ้ยยังถูกยังแบบเฮ้ยสมราคาแต่ถ้าเกิดมาที่โมโคชิบหายแล้วกูซื้อแพงกว่าชาวบ้านเขา เอามาลองรอบนี้นะคะ199 199 123ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิงจก จกจกจกเดี๋ยวก่อนนะ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6โอเค1สุด1ที เอาเลย พลัง พูดอยู่ไม่ทันขาดคำ มันไม่คุ้ม299เดี๋ยวมาดูกันจะว่า299น่าได้เดกิ เรกิเถอะจะได้รู้สึกดีว่าเฮ้ยฉันยังซื้อของที่มันแบบมันสมควรจะเป็นเว้ย โอเค กระเป๋า299ตามนั้น399นี่แหละค่ะ ที่จะได้ไปพูดอวดคนอื่นได้ว่าชุดเนี้ยจัดหมดน้อย อย่างน้อยจะก็จะไม่เหมากระดานแต่ที่เหมากระดานเพราะเอา skin เดกิ ดูจากทรงแล้ว399ขอให้ได้ชุด มาดมก่อนเดี๋ยวเป็นลม สุดยอด จัดพูดได้เต็มปากค่ะว่าชุดนี้จัดไม่ได้เหมากระด นะคะจัดไม่ได้เหมากระดานเสียใจด้วยนะคะสำหรับคนที่เหมากระดานเพื่อชุดนี้นะคะขอแสดงความเสียใจด้วยอย่างน้อยๆแล้วเนี่ยจัดก็ไม่ใช่คนที่ดวงสวยที่สุดและก็เกลือที่สุด นะไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องอิจฉา แค่มองหน้าพี่ก็รู้ว่าหนูอิจฉาพี่ขนาดไหนแล้ว <laughs> ใส่ก่อนเลยละกัน แต่สุดท้ายแล้วก็เหมากระดานอยู่ดีเพราะต้องมาเอาเดกิทุกคนคะ skin เดกิอ่ะ699ต้องบอกว่า skin เดกิเนี่ยจัดเหมากระดานนะมันมาอันสุดท้ายต้องพูดให้ถูกนะคะชุดไม่ได้เหมากระดานแต่ที่เหมากระดานคือ skin เดกิโอเค you know understand เข้าใจทั่วหน้านะคะเข้าใจเหมือนกันเป๊ะโอเคถ้าอย่างนั้นเราเนี่ย skin เดกิเนี่ยจริงๆที่699จะว่ามันก็สมราคาแหละหนูคนเดกิเดิมๆแล้วมันตัวสีขาวใช่ไหมขาวเหลืองเนี่ยผมของเดกิมันสีม่วงทุกคนเห็นว่ามันสีม่วงกว่าจะทำให้ได้สีม่วงเนี่ยรู้ไหมว่าเดกิจะต้องเข้าร้านนะคะไปสระผมเขาแล้วก็ไปกัดสีผมแล้วก็ต้องทำสีม่วงคือแบบ feeling ประมาณเหมือนทำสีผมจัดอะ เหมือนสีผมจัดเลย เราควรเหมามันไหมอะทุกคนคิดเหมือนจัดใช่ไหมว่า ไม่คุ้ม699รอกลับมาขายละกันเพราะว่า skin นี้ GM ไม่ได้บอกว่าจะไม่นำกลับมาขายอีกงั้นรอละกันเนาะรอละกัน <laughs> รอละกันค่ะรอละกันคือรอบอกว่า เดกิร่างก๊อปปี้ราคาถูกละกันใช้ได้เหมือนกันเนาะรออันนี้ไม่เอา699ประหยัดเพชรไป เพลงเชื่อ แล้วก็มีเดกินะแต่เดกิของเราคือเดกิสีแดง ทุกคน สีแดงกับสีม่วงมันก็คล้ายๆกันแหละมันก็คล้ายๆกันสีม่วงพอซีดมาก็เป็นสีนี้นะเราใช้ตัวนี้ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกทุกคนคิดเหมือนกันไหม คิดเหมือนกันดีกว่าเนาะเนาะเนาะ เนาะ สวยยังวะ สวยพอปะ
อันนี้
ฮะ
อันนี้
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
แวะมาทักทายค่ะที่รักไม่ได้มานานมากกลับไปนอนต่อแน้วแอนิเม
ทุกคน เราเจอเด็กต่างชาติ
ขีดล่างโน
เฮ้ยเราเจอเด็กต่างชาติขอบคุณน้องชะเอม50 ดาวขอบคุณ20 ดาวน้องพาวินีนะคะ ทุกคนเราเจอคนต่างชาติว่ะ เฮ้ย เด็กต่างชาติ
You fuck you. You.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย hello hello friend hello friend go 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 I follow you
Hello.
hello hello go go let's go I follow you I follow you you knock แล้ว I be shop
ไม่ใช่ไหนไม่ใช่ไหนไม่ใช่ไหน
come on come on เพื่อน come on เพื่อน
Come on, come on, hip hop MC.
ขอใจ
Look at that.
You มีโครโนมาโครโนโครโน อ้าว โอ้ โอ้คุณนอก <laughs> คุณนอกทุกคนคุณนอก
ช่วยหน่อยเพื่อน
โอ้ my friend.
โอ้ยมันเป็นสวย
โอ้ my god แรงแรงหัวแดงหัวแดงไอ้โก้
มาเป็นข้ามาเป็นมึง
Oh my god, headshot. โอ้ pro player, pro player, you pro player เหรอ
มันมึงก็มาดิครับ
You pro player number อะไรวะ number กองดินกองดินนะ pro player เหรอ Wait, wait, friend, my friend, wait, wait. Ooh. Ooh, my friend, very good. Oh, my friend, wait, wait.
แนบยูแฮนแนบยูแฮนแนบยูแฮน
ฮะเงียบแฮน คืออะไรเงียบแฮนเดี๋ยวก่อน ฟังดีๆแป๊บ Again, again, friend, again, again, my friend. Oh, very good, thank you very much. Friend, I come here.
Thank you.
กู come here แล้วเพื่อนอยู่นี่
Thank you.
Friend, friend, help me, help me.
Happy land happy.
โอ้ นอกเพื่อน มันนอกแล้วทุกคน คือเพื่อนพยายามพูดภาษาอังกฤษ เฮ้ย
แตกแตกแตก
Oh. Oh. What does it mean, tag? Tag. Oh, thank you. You say thank you?
เพื่อน ครับมา ซุ่มหน่อยครับ thank you ซุ่มหน่อยครับซุปผมเบอร์2นะครับ
But they don't understand. Help, help, friend, friend, friends. I war, friend, friends. Oh, friend. Your friend Desmorel. Whoa. Help, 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 friend, help, friend, help, friend. Oh, very good, very good. Rabbit coming, rabbit coming. Oh, this morning, this แล้ว Friends, friend. I need some ice wall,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  ice wall. Call ice wall, ice wall. Let's go, friend. I follow you. Let's go.
You fuck you.
Where is the enemy?
Oh my god.
I'm loot, I'm loot, loot ของแป๊บ Oh, friend, where are them? Wow, very good, very good.
Thank you. Thank you. Thank you.
Num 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 num. What do you want, my friend? I'm very rich. Do you want the
ทูยูทู
t-shirt, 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 t-shirt here,
อันนี้อัน นี้
t-shirt here?
อันนี้อันนี้อันนี้
โอ้ double shotgun very good yellow girl Wow let's go let's go I'm knock Wow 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 ตาย
เพราะ
Oh I help you friend. Oh I see
ไม่ใช่หรอ
I see the sniper is here.
เพื่อน
Wow! Yay! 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 Oh, my friend, I'm very good.
ทำเอาแกเรา
Ah, my friend. MMVP. Wow. แค่สุดยอดเลยเรา เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อกี้จัดปิดไมค์คุยกับเขาเหรอ แล้วที่พยายามพูดคืออะไร?